สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเม้าท์ข่าวดังเช่นเคยนะคะ วันนี้มีเรื่องราวแซ่บๆมาเมาท์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ
มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกนะคะสำหรับสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่ก่อนหน้านี้นะคะ
อืม
มีภาพถ่ายคู่กินไอติมคู่กับหนุ่มนายณภัทร
อุ๊ย ค่ะ
แบบคือหวานมากๆ
อ่ะยังไง
คือใครเห็นก็คือ feel แฟนเลย
อ่า
เหมือนแฟนกันมากนะคะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะทางคู่เนี่ยจะออกมาปฏิเสธว่าเป็นแค่เพื่อนกัน
อ่า
แต่คือหลายคนก็ยังแอบลุ้นแอบเชียร์นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังชัดๆจากปากสาวใบเฟิร์นอีกทีนะคะ ว่าจะเป็นแค่เพื่อนหรือว่าแฟน
อืม
อันนี้ก็ไปดูโชว์ของอนิสกะค่ะ ใช
เออ่เป็นไง
แต่ก็แพ็คคู่กันไปกับคุณนายเขา
จริงๆต่างคนต่างไปค่ะไปกันคนละแบรนด์ค่ะ
เออ อ่าแต่ก็ยังหาเวลามาเจอกันได
เออแล้ว ไปนัดเจอกัน
้
ใช่เพราะว่าว่างเฟิร์นวันสุดท้ายที่เฟิร์นกลับมาว่างตรงกัน แล้วก็มีเวลาก่อนกลับประมาณชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแป๊บเดียว
อืม ก็เลยไปสวีทกัน
ไม่สวีทค่ะ
เออ
<laughs> ก็คือนัดทานข้าวกันแป๊บเดียวอะไรอย่างงี้ถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างงี้
อืมอืมแต่ แต่ละคนบอกว่าเออเวลาเออ
ภาพมันดูหวานดูมุ้งมิ้งอ่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วไม่มุงมิงนะคะถ้าเกิดใครอยากเห็นเบื้องหลังไปดูแล้วเฟิร์นโซนได้นะคะยอดวิวไม่ขึ้นเลยค่ะ
ว้า
<laughs> ไม่ขายของเหรอขายของ
เอาแทรกไปเลย
เอออาจจะไม่มีรูปหนึ่งที่เหมือนกินไอติมแล้วเหมือนแฟนเขาก็จิ้นกันโอ๊ยน่ารัก
เออ
อ่าใช่ค่ะจริงๆอันนั้นก็คือเจตนาก็คือเพื่อกินไอติมปกติเลยค่ะแล้วแม่ก็แซวบอกว่าอยากได้รูปเหมือนในโปสเตอร์ Friend Zone อะไรอย่างงี้แล้วก็ถ่ายกันปกติไม่ได้คิดว่าเออภาพออกมามันจะแบบดูน่ารักอะไรขนาดนั้น
อ่า
ไอ้อย่างไรคนก็บอกว่าหวานขนาดนี้เปิดตัวเถอะค่ะ
อืม
โหทุกคนคงจะรำคาญคำตอบหนูมาก
เออ
เออ
แต่เราเป็นเพื่อนกันค่ะ
เออ
เออ
ก็เป็นแค่เพื่อนกัน
อ่าเพื่อน
ยังถามว่าหนุ่มนายจีบไหมสาวใบเฟิร์นก็บอกไม่จีบยังไงก็เป็นแค่เพื่อนเพื่อน
อืม จะเป็นตามชื่อหนังที่ตัวเองเคยเล่นหรือเปล่า Friend Zone นะ
นั่นแหละแต่ตอนนี้ก็คือยังยืนยันว่าเป็นเพื่อนกันแต่ อนาคต
ก็ไม่แน่
อาจจะแบบ
ก็ไม่แน่
ก็ไม่แน่อะไรแบบนี้เพราะว่าทั้งคู่ก็น่ารักนะ
ใช่
เคมีคือเข้ากันมากอะไรแบบนี้อ่ะโอเคไปที่ประเด็นต่อไปค่ะน้องโจ
อ่ะ อ่ะมาปิดท้ายกันที่ค่ะสาวอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์2022 ค่ะที่ล่าสุดนะคะเล่นเอาสนามบินแตกค่ะบอกเลยค่ะว่าตีสี่แฟนคลับชาวด้อมอิงฟ้าก็ไปกันสนั่นหวั่นไหวนะคะ
ตีสามตีสี่ตีห้า
บางคนนี่ไป
ก่อน
นอนรอถึงสนามบินกันเลยนะฮะ
ใช่รอข้ามวันเลยก็มี
เพื่อรอไปส่งสาวอิงฟ้านะคะไปประกวดนะคะ Miss Grand International ที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะงานนี้นะคะจะบอกเลยนะสาวอิงฟ้าเนี่ยพร้อมที่สู้คว้ามงทองกลับมาให้ประเทศไทยได้นะคะอีกแถมนะคะยังได้พูดคุยนะคะกับ roommate มิสฟิลิปปินส์นะคะมิสแกรนด์ฟิลิปปินส์นะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะเอาว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังจากปากสาวอิงฟ้ากันเลยจ้า
ก็กลั้นอยู่ค่ะว่าแบบดีใจไม่คิดว่าคนจะมาส่งเราเยอะมากขนาดนี้ด้วยระยะเวลาแบบมันเขามารอตั้งแต่ เมื่อวานด้วยซ้ำอะไรเงี้ยมันดีใจมันเป็นปริ่มมาก
เออ เออ
แล้วสำหรับตัวอิงฟ้าเองล่ะคะ เราเป็น roommate กับฟิลิปปินส์นี่คือเขาแบบว่าเป็นเหมือนเพื่อนรักเพื่อนแค้นกันเลยนะ
รู้สึกยังไงบ้าง
<laughs> รู้สึกไงบ้าง
ไม่จริงๆ หนูก็เพิ่งได้มาทราบว่าจริงๆ เขาก็แบบเคยไปดูสัมภาษณ์ของเขาอะไรเงี้ยว่าเขาก็แบบติดตามเราเหมือนกันต่างฝ่ายก็ต่างเป็นจริงๆ เราก็เล็งไว้แล้วว่าแบบฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่เขาก็น่ากลัวเหมือนกันในเรื่องของการประกวดนางงามอะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะสนุกแล้วก็คงจะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันในระหว่างที่เราแบบเป็น
อืม จ้ะ
roommate กันอะไรเงี้ย
หลายคนก็จะคาดหวังนะว่าจะแบบว่าประชันกันทุกวันตื่นเช้ามา
บัฟกันไหม
Good morning ชุดไหนอะไรอย่างงี้ <laughs> มาพูด
Mabuhay ทั้งวัน คุณจะได้เห็นเวทีวัน final เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ
ค่ะ เออ
ค่อนข้างที่จะทุ่ม
เออ
หนักมาก เพราะว่า ยังไม่ยอมหยุดคิด
ค่ะ
ยังใส่เข้าไปเรื่อยๆครับ
จ้ะหนูถามอย่างนี้ว่าอิงฟ้าก็เต็งมงมากๆในหลายๆโพลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มีสิทธิ์ลุ้นขนาดไหนคะหนูถามบอสอย่างนี้ละกัน
เอา จริงๆ ถ้าพูดในฐานะบอสเป็นคนส่งไทยแลนด์ก็บอกเลยนะครับว่าเราต้องลุ้นให้ถึง
เออ เออ เออ
พยายามให้เต็มความสามารถของเรา
จ้ะ
มันองค์ประกอบมีหลายอย่างมิสแกรนด์เป็นเวทีที่ยุติธรรมทุกคนต้องพร้อมใช้ไม่มีใคร
ฮะ ครับ
perfect ที่สุดในโลก
อืม
แต่หาคนที่แบบเรียกว่า เข้าใกล้ความ perfect ให้มากที่สุดก็เท่านั้นเอง แล้วก็บวกลบคูณหารทุกอย่างมันจะต้องสามารถที่จะทำให้ตัวของเขาและตัวขององค์กรนั้นเป็นที่โจษจันระดับโลกได้
อืมอืมอืม
นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ
จ้ะ
ก็ขอให้โชคดีนะฮะขอให้มีความ
เออ
strong ขอให้สู้ ขอให้สนุก joy ทุกวัน เพราะว่าเราหลุดจากโหมด
ค่ะ
ความเป็นศิลปิน เราหลุดจากโหมดนะฮะของอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์เราจะเป็นโหมดตัวแทนประเทศไทยเปรียบเสมือนนักกีฬา
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดำดิ่งไปกับการต่อสู้ครับ
อืม
อ่ะสาวอิงฟ้าบอกว่าสู้คือจะสู้จะพยายามสู้เพื่อที่จะคว้ามงแรกของไทยมาให้ได้อะไรแบบนี้นะคะ
อืม อ่ะ
แล้วก็คือหลายคนก็ตื่นเต้นอันนี้อีกเพราะว่าได้คู่กับ roommate ฟิลิปปินส์
ก็ถือว่าเป็นไม้เหมือไม้บอยของการนางงามอ่ะก็อย่าลืมนะคะให้กำลังใจสาวอิงฟ้ากันนะคะในรอบ
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
final นะคะ25 ตุลาคมนี้นะคะบอกเลยว่าคว้ามงทองไหมก็อย่าลืมนะสายสะพายไทยแลนด์เชียร์กันหน่อยแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะอุ๊ยแน่นอนค่ะว่าแฟนคลับเชียร์แน่นอนโอ้โฮแค่ไปส่งที่สนามบินก็สนามบินแตกแล้ว
ตีสามตีสี่ก็ยังไปกันยอมใจมาก
ตอน วันประกวดเนี่ยจะขนาดไหนฮือฮาแน่นอนค่ะอันนี้ก็รอติดตามนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสาวอิงฟ้าด้วยค่ะนี่ก็หมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนคะน้องโจ
อ่า ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 17 นาฬิกาค่ะ
ค่ะทางช่องเพจมาดามเม้าท์และช่องทาง YouTube Madame Channel นะคะวันนี้เราสองคนค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ